สีขาวขยับขุนขึ้นมาครับ สีแดงปูสามเบี้ยกลางกระดาน สีขาวจึงกินตัดตัวกลาง ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินกลับไป สีขาวกินเบี้ย สีแดงใช้เม็ด สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวขยับโคนไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยค่อมโคนค่อมม้า ฝั่งสีแดงจึงจะจับโคน สีขาวจึงกินแลกม้า จากนั้นสีขาวเดินโคนหนีเบี้ย สีแดงจึงแลกโคน สีแดงเดินเบี้ยหลบ สีขาวขยับม้าอีกตัวบุกขึ้นมา สีขาวขยับเรือผูกม้า ฝั่งสีแดงกิน จับม้า สีขาวใช้เรือ สีแดงจับม้า สีขาวถอยม้าไล่ สีแดงหลบ จากนั้นสีขาวเดินม้ากินเบี้ย สีแดงเอาม้ากินออกไป สีขาวใช้เรือกิน สีแดงจึงกินแลกเรือ สีขาวทิ่มเบี้ยบุกขึ้นมา สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ยมารุก สีแดงกินเข้าไป สีขาวกินรุกอีกครั้ง สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้เรือกินรุก สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวขยับเม็ดมา สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวจึงตีรุก สีขาวเดินโคนเข้าแลก สีแดงกินเม็ดฟรี สีขาวจึงกินเรือ ฝั่งสีแดงกินม้าอีกตัว สีขาวยังไม่หมดได้กินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเริ่มตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวรุก สีแดงถอยหลบ จากนั้นสีแดงโยนโคนให้กิน สีขาวจึงกิน เริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และสีขาวปิดเกม รุกจน